สวัสดีครับ พี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่และชื่นชอบการต่อนกเขาใหญ่ทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับลุงพลคือเก่าครับ ก็ฝนตกมาหลายมื้อแล้วครับ เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง <laughs> ออกต่อนกบ่ได้ก็เลย บ่ได้มีคลิปการต่อนกมาให้พี่น้องเบิ่งก็โดนเติบแล้ว มื้อนี้ลุงพลก็เลย ว่าสิ พาพี่น้องมาเบิ่ง นกใหม่ครับนกตัวนี้ ว่าใหม่กะ บ่ใหม่ปานใดดอก อาจสิหลายเดือนเติบแล้วล่ะครับ เพราะว่านกตัวนี้ผมได้มาจากอาจารย์ดำ อาจารย์ดำเพิ่นก็ได้มาอีกต่อหนึ่ง คือตอนนั้น เว้าย้อนหลังให้ฟังก็คืออาจารย์ดำนี่ได้พา อ่าพ่อใหญ่เลื่อนบ้านขี้ตุนอำเภอลำปลายมาศครับ ไปซื้อนกเลี้ยวตัน ไปซื้อกับบ้านใดนกก็จำบ่ได้เพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ ซื้อนกเลี้ยวตันมาตัวหนึ่งบัดที่นี่เจ้าของนกเขาแถม นกเฉลยขังไว้ในกรงร่วม เพิ่นไปนำกันสามคนมีอ่า พ่อใหญ่เลื่อนมีอาจารย์ดำมีอาจารย์ฟอง อ่าไปซื้อ เขาก็เลยแถมนกมาให้ครับให้มานำสามตัว อ่าพ่อใหญ่เลื่อนตัวหนึ่ง ลุงดำตัวอาจารย์ดำตัวหนึ่งอาจารย์ฟองตัวหนึ่ง อ่าส่วนพ่อใหญ่เลื่อนเพิ่นว่าเพิ่นได้นกเลี้ยวตันแล้วเพิ่นก็บ่เลยบ่เลยบ่หัวซ่ายนกนกอ่าเฉลยเพิ่นก็เลยให้นกตัวนี้อาจารย์ดำมานำ อ่าตอนอยู่นำอาจารย์ดำนี่ก็เพิ่นเอา แขวนไว้ไกลคนบ่ค่อยได้หัวซ่าปานใด ดิ้นคักครับนกตัวนี้ดิ้น เบิ่งสังเกตเบิ่งตะหางเบิ่งตะปีก ดิ้นจนกรงสิแตกแต่ว่าก็ขันอยู่ครับ อ่ามาอยู่นำอาจารย์ดำนี่ก่อนผมจะเอามานี่ก็ประมาณเดือนเกือบสองเดือน ผมเอามาเลี้ยงอยู่นี่ก็ สิเข้าสองเดือนแล้วครับรวมกับเป็นประมาณเกือบสามเดือนเกือบสี่เดือนแต่อยู่กับเจ้าของเก่าที่ขังอยู่ในกรงร่วมก็บ่ฮู้ว่าอายุเท่าใดผมก็เลยตีประมาณอายุรวมกับประมาณ สี่ห้าเดือนเนาะ อ่าที่ว่าให้ฟังเอามาเอามา ผมได้มาผมก็ขังขังไว้ก็บ่ได้สนใจอย่างไรถือว่าเป็นนกใหม่เนาะครับก็รอแต่ว่ามัน ขึ้นมันหยังก็สิลองฝึกลองหัดเบิ่ง เอามาขังพี่น้องเอ้ยมาขังไว้ดิ้นดิ้นกว่าทุกตัวเลยครับให้เหยื่อกระดิ้นเน็ตยังเอ้ยย่างกายสังสากซื่อๆกระดิ้นดิ้นจนมึงตะหัว แต่ว่าก็บ่ค่อยต่ำปานใดดิ้นดิ้นคือดิ้น เขาดิ ปีกขาดหางหางขาดหางหักไป จนผมคิดว่าผมสิปล่อยคืนสู่ป่าแล้วนกตัวนี้ ก็กะว่าออกพรรษาเออสิปล่อย สิปล่อยไป จั่งใด มื้อวานก่อน ก็เลยจับนกโตนกเฉลยเจ้าบุญหลาย มาผูกขาก็เลยว่าเอ๊ะ กระเทือนแล้วก็พวงลองจับตัวนี้ผูกขาปล่อยยางดินเบิ่งก็คิดว่าจั่งซั้นนะครับ ก็ผูก เจ้าตัวนั้นเฉลยเจ้าบุญหลายตัวสีคู่อ่างครับ เฮ็ดแล้วล่ะนกตัวนั้นทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งเหียกทั้งขันโยนขันโยนสองคู่แกม ได้มาอาทิตย์ กลัวๆก็เฮ็ดแล้วนกตัวนั้น ก็จับผูกขาแล้วก็ใส่กรงไว้ ก็บ่ทันได้ปล่อยออกดินนะครับ อันนี้ก็คือกันผูกมือเดียวกันก็ใส่กรงไว้บ่ทันปล่อย พอผูกได้มือหนึ่งมื้อเช้าต่อมาผมก็เลย เอาออกย่างดิน ย่างลักษณะที่ว่าผูกไว้กับกรงแล้วก็ย่าง ออกจากกรงมาย่างดิน ปกตินกใหม่นี่ นกนี่บ่เคยออกกรงผูกขาเนี่ยถึงที่เป็นนกอายุโดนก็สร้างครับคันบ่เคยปล่อยออกเลยนี่ เพราะถ้าออกกรงได้แน่นอนก็ต้องบิน บิน ประเภทบิน คันเสือกค่อยๆนี่ขาดแล้วครับ แต่ก็แปลกนกตัวนี้ เต้นทยอยออกมานี่ครับย่างนำดินจิกกินหินแห่จิกกินดินเฮ้ยผมก็แปลกใจอยู่ จากนกที่ดิ้นดิ้นในกรงเบิ่งสภาพ กลายเป็นนกบ่ดิ้นครับหลังจากที่ผูกขานี่ ส่วนไอ้ตัวเจ้าคู่อ่างโหนครับออกจากกรงได้บินเลย บินทั้งบินทั้งแค่จับก็บ่ได้ยังก็บ่ได้ ผมก็แปลกใจเมื่อวาน วันก่อนผมก็เลยเอามาเล่น มาจับเล่นจับหยังเอ๊ะนกตัวนี้เชื่องครับ ปกตินก จับมันนี่มันจะต้องดิ้นต้องหยังต้อง บินหนี แม้แต่เจ้าบุญไหลผมยังจับบ่ได้ขนาดนี้เลย บุญไหลนี่เวลาจับก็ยังมีอาการ จับได้เป็นชั่วครั้งชั่วคราวจับยังมีอาการสั่นนกสิสั่นไอ้เจ้านี่บ่มีอาการสั่นเลยครับแปลก ผมก็เลยมื้อเช้านี่ผมก็เลยลองเอา คู่อ่างมาปล่อยคือกันเบิ่ง กับเอ่อสีนวลตัวหนึ่ง มาลองปล่อย เพื่อสิลองจับเล่นจับหยังคือกัน บ่ได้ครับเพราะถ้าออกจากกรงปุ๊บก็ดิ้นบิน บินอย่างเดียวบินบิน บินประเภทว่าคัน คันขาขาดขาดไปออกไปแล้วทั้งสองบ่ได้ ผมก็งงกับนกตัวนี้กันว่าทั้งที่ตอนอยู่ในกรงดิ้นจนกรงสิแตก ผมก็เลยมาซ่อมเบิ่งลายเบิ่งหยังดีๆมันเอ๊ะนกตัวนี้ สีมันบ่คือหมู่ ตัวอื่นสีมันสิ อ่าออกเทาไป อ่าเจ้ารถด่วนนี่ก็สิ มีแดงอยู่แต่ว่าบ่แดงจังซี่ ข้างในยังเป็นสีเทาอยู่มาพิจารณาเบิ่งนกตัวนี้ สีมันอ่าคือเซียนเซียนโบราณที่เพิ่นบอกว่าสีสีสีติวติวไม้ห่วง มันสิออกแดงในแดงแดงแกมส้ม แดงเข้าไปฮอดข้างในเลย มันบ่แม่นแดงแค่ขอบนอก แดงแกมส้มทั้ง ทั้งข้างในเลยครับบ่แล้วนี่เองว่านก โบราณว่าสีไอ้ นกต่อสีแดงแกมส้มในสีติวไม้ห่วง โบราณเพิ่นว่านกสีนี่คันเฮ็ดเป็นนกต่อเลยครับคันมันเป็นต่อแล้วนี่ มันสิเฮ็ดบ่ปานกนกป่ามันสิเฮ็ดทน เฮ็ดโดนเฮ็ดทนบ่บ่ถิ่มนก เออมาพิจารณาเบิ่งเอ้าผมนี่ก็เกือบปล่อยของดีเข้าป่าไปแล้วตัวนี่ว่า กับมื้อนี้มื้อที่สามครับจับผูกขาเล่นเล่นได้ เอานอนเล่นอยู่เอาปล่อยลงไปนี่ก็ ย่างๆอยู่จักหน่อยก็เต้นขึ้นขาจักหน่อยก็เต้นขึ้นโตเอ๊ะนกมันคือคุ้นแท้ อันนี้ก็ผูกขา ตอนนั้นผูกขาท่วงตะกัวใส่หลัก นี่ผมปลดออกแล้วทั้งตะกัวทั้งหลักแต่มันปล่อยมันเป็นอิสระบินเล่นก็เขาก็บ่บินไปไสครับเอาว่างวางใดเขาอยู่นั่นนอกจากเขาสิอยากย่างหรืออยากบินพ้น บ่ดื้อบ่ดิ้นก็แปลกคือกันนกตัวนี้ตั้งแต่ ตั้งแต่ จับนกเล่นนกมากก็บ่บ่เคยเห็นนกคุ้นขนาดนี้มันคุ้นไวโพดนะครับปกตินกสิต้องได้ฝึกต้องปล่อยดูๆเล่นกับเขาดูๆจับเขาดูๆ เขาจังสิคุ้นเคย ขนาดเจ้ารถด่วนนี่ผมก็จับดูบุหลายมันนี่จับดูก็ยังบ่คุ้นครับ ยังมีอาการสั่นการตื่น แต่สำหรับเจ้าตัวนี้มันนก คุ้นแห้งคันว่านกหลุดกรงหลุดหยังเขาก็บ่แม่น ก็คือจังเว้ามาข้างต้นนะครับมันเป็นนกเฉลยที่เขาแถมมา อ่าอาจารย์พ้องก็โชคดีได้ริ้วแกม ส่วนตัวนี้มันเป็นหนึ่งกุ๊ก หนึ่งกุ๊กเสียงน้อยไปหากลาง แต่ว่าเสียงขึ้นดานเสียงเสียงมวลเสียงสูงอยู่ครับเสียงขึ้นดาน อ่าขันแล้วคู่แล้วเฮียกแล้ว แต่หลังจากผมจับผูกขามาดี ผมก็เล่นดูเนาะผมก็ได้ไปห้อยว่าท่านได้ยินเสียงขันอยู่ กกาว่าพุ่นล่ะครับ อ่าขันคู่ ลูกไก่คนขันคู่ ขันคู่กับคนนี่แหละผมจังเสียเอาออกต่อ สิถนอมเขาไว้ดีนกตัวนี้ บ้านก็มีแมว <laughs> ระวังแต่แมวล่ะครับ ตัวนี้บ่ทันมีชื่อครับพี่น้องก็เลยว่า ที่ให้พี่น้องตั้งชื่อให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องอ่าที่มักนกเขาใหญ่ที่เขามาเบิ่งลุงพลทุกคนครับ ลองตั้งให้ลุงพลเบิ่งชื่อเขา แจกเขาชื่อหยังลุงพลมีรางวัลที่แจกครับ รางวัลที่แจกก็ขึ้นยี่สิบห้าหลักก็ลืมเอามาให้เบิ่งเดี๋ยวขออนุญาตเอาขึ้นมาก่อนครับจะเข้า ครับ คลื่นตัวนี้เอากระเทินแล้ว มันยี่สิบเจ็ดหลักครับลุงพลเฮ็ดไว้ว่าสิใส่เองบ่ทันได้ใส่ ก็แจกพี่น้องเลยครับพี่น้อง เอฟ ซี หรือพี่น้องที่ฮักนกเขาใหญ่ทุกคนที่เขามาเบิ่ง อ่าไอ้นั่นลุงพลคนรักนกเขาใหญ่อยู่ตอนนี้ครับช่วยร่วม อ่าร่วมสนุกตั้งชื่อ ให้นกตัวนี้ อ่าซึ่งเขาอ่า โบราณก็ว่ามันเป็นสีสีติวไผ่ลวกหรืออีกตำราทางคนไทยเขาเอ่นว่าสี อ่ามณีแดง ซึ่งเป็นนกนกสีนี่ อันเป็นนกต่อแล้วมันจะเฮ็ดคน บ่ปานกครับ ลองเบิ่งล่ะอ่ายาวๆกันครับว่าสิเป็นเป็นเป็นจังไดต้องพิสูจน์ตัวนี้ ลุงพลกับของก็มีตัวแรกครับสีนี้แต่ก่อนก็บ่เคยมี ก็ร่วมสนุกกันครับตั้งชื่อให้ อาจจะให้เขาซื้อหยังมีขึ้นแจก ขึ้นเฮ็ดแล้ว สองสามมื้อก่อนเนี่ยครับบ่ทันได้ใส่ขึ้นใหม่ๆนี่ล่ะ ยี่สิบเจ็ดหลัก <laughs> ปกติยี่สิบห้าเขาลงเลขขีดกันเนาะขีกมันเขาว่า เลยเอายี่สิบเจ็ดหลักพอดี เฮ็ดเจ้าของไอ้เฮ็ดไปหลายอันแล้วก็เฮ็ดให้ สมาชิกสั่ง สั่งเขามาก็ยี่สิบห้าหลักมันเศษก็เลยเสียดายนี่ก็เลย เฮ็ดยี่สิบเจ็ดหลัก อ่า เอฟ ซี ท่านใดหรือ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชมอยู่อาจคอมเมนต์ใต้คลิป ตั้งชื่อมาครับชื่อใดลุงพลเลือกมาใส่ถือใจเลือกมาใส่รับไปเลยครับ ขึ้นยี่สิบเจ็ดหลัก รับรอง ติดบ่มีรูดครับติดนิ้วก็ก็อยู่ขอให้ลงครับขอให้ย่างผ่าน ยกเว้นนกบ่ย่างผ่านนั่นล่ะครับ แต่เพื่อนสมาชิกก็เอาไปใส่หลายคนแล้วก็ถือก็ถือใจ อ่าตัวนี้ ผู้ลางคนเขาก็อาจจะว่ามันสายมันสิใหญ่ไปหน่อยหนึ่งอ่ะ ศูนย์จุดแปด มันเป็นเสือกเสือกแวกเคลือบแวก เป็นเสือกเหน็บรองเท้าลุงพลใส่แล้วลุงพลว่ามันดีดีตรงไหนดีครับ ดีมองที่ว่า เวลาติดนกแล้วเนี่ย มันแกะง่ายแกะขึ้นง่ายมันบ่คืออ่า สายอย่างสายพี่อีโอ้ยนั่น คัน พันกันข้างนี้แกะแกะยากครับตัวนี้แกะบ่พอเข้ามันมึน เพื่อเขาสิไปใส่ลักต่อไปนี่คุ้มแกะอยู่นั่นเสียเวลาตัวนี้ แกะง่าย คัน คันว่ามันเป็นใหญ่กับเวลาใส่กับพังดีๆเล็กน้อยนึงเอาใบไม้ใบหญ้าห้วยพัง การทดสอบด้วยตัวเองมาแล้วครับได้เฉลยมาหลายแล้วครับขึ้นตัวนี้ขึ้นใน อยู่ที่ใส่ ตัวนี้ครับ <coughs> พี่น้อง ทั้งลำไปมาดนะครับเพื่อนสมาชิกที่ไปต่อนกน้ำกันก็ใส่ตัวนี้เลยครับอยู่ลุงดำนี่ก็ อันฝนว่าตกนี่ก็ไปซุ้มือแล้วครับได้ซุ้มือ หมานช่วงนี้เพิ่นนี่ ตุ่มบ่มีที่ขังแล้วครับ ครับพี่น้องครับก็ล่องตั้งซื้อเข้ามาครับซื้อ ซื้อใดถึกใจ รับไปเลยครับคืนยี่สิบเจ็ดหลัก เอาไปลองใส่เบิ่งครับพี่น้อง แล้วก็พี่น้องท่านใดที่อยากได้ครับสั่งลุงพลมาได้ครับเดี๋ยวจักหลักจักหลัก อ่า หรือขันบ่อยากได้ อ่าสายเม่นที่ว่าใหญ่ขนาดนี้ก็บอกมาได้ครับ ขนาดวงนี่ก็อยู่ อยู่ที่ประมาณห้าเส้นห้าเส้นสาม บ่ถึงห้าเส้นครึ่ง รับรองครับนกยางไก่บ่มีพลาดครับขอให้มันยางผ่าน ติดนิ้วก็อยู่แม้แต่นกกระปูดติดก็ยังอยู่เลยครับติดมาแล้ว ลองร่วมสนุกกันมากครับพี่น้อง เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ครับตั้งเข้ามา ซื้อให้ นกตัวนี้ ตัวได้ถือใจรับไปเลยครับเอาลืมบอกไป ลืมบอกไปนะหนึ่ง ฟรีค่าส่งครับส่งให้เลยบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆครับพี่น้องครับแล้วก็พี่น้องที่สั่งขึ้นลุงพนก็มีเก็บปลายทางนะครับ ส่วนราคาอย่างใดก็ ติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หม่องนี้ครับ เว้าพูดคุยกันได้ครับบ่เอาบ่เป็นหยังสอบถามรายละเอียดจังใดจังใดได้เบิดครับมื้อวานนี่ก็พี่น้องทั้งศรีเกษก็โทรมา ปรึกษาเรื่องขึ้นอยู่กับบอก ก็ได้คุยกันไป เอฟ ซี แล้วครับ ครับ อย่าลืมครับพี่น้อง ช่วยกันตั้งซื้อครับรับไปเลยคืนยี่สิบเจ็ดหลักตัวนี้ ฟรีค่าส่ง ครับลุงพลก็ แนะนำเสนอทำนี้แล้วครับ โอกาสหน้าคือเทสคลิปมาให้เบิ้งไหมครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่มีคลิปตอนนกให้เบิ้งเลยครับว่าจะไปตามเสียงใหญ่กะ บ่ได้ไปตามอยู่ให้ฝน ซาลงจักหน่อยครับ จังใดก็ฝากเพื่อนสมาชิกหรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องลุงพนธ์คนรักนกเขาใหญ่ทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลัง ใจให้ผู้เฮ็ดคลิปได้เฮ็ดคลิปดีๆ นำเสนอต่อไปครับสวัสดีครับ